เหมือนจะไม่พร้อมเท่าไหร่ เด็กๆพร้อมไหมคะ โอเค พร้อมหนูกำลังตั้งใจจำท่าอยู่พี่เจี๊ยบอย่าถามหนูบ่อยสิโอเคค่ะถ้าตอนนี้นะคะน้องๆและทุกท่านพร้อมแล้วนะคะขอเชิญพบกับการแสดงนะคะชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทับสี่ชุดฉลามชอบงับคุณค่ะ
โอ้โอยผมแค่อยากจะชวนไปที่หาดก็ตอนนี้ผมก็เหงาอยู่นี่นาแค่อยากจะเจอโอ้โอยเธอแค่ออกมาเจอกันได้เปล่าวะ baby ไม่ต้องกลัวผมไม่กัดโอ้โอยพาเธอลงดำน้ำไปดูปลา ดูปลาดาวมาน้ำและลงมาดาดีดาโอ้โอยให้น้ำมันฉลามนี่นาแล้วเธอจะกลัวหรือเปล่าแล้วเธอจะกลัวหรือเปล่าฉลามน่ะชอบงับคุณ ส่วนผมน่ะชอบคุณงับแบบว่าผมแค่หลงรักคุณ ไม่เคยเป็นมาก่อน ถูกใจเธอคนนี้นะดู Oh baby only you แค่ได้มอง ก็ทำให้ใจผมละลาย ฉลามน่ะชอบงับคุณ ส่วนผมน่ะชอบคุณงับแบบว่าผมแค่หลงรักคุณ ไม่เคยเป็นมาก่อน ถูกใจเธอคนนี้นะดู Oh baby only you แค่ได้มองก็ทำให้ใจผมละลาย
เธอจะเป็นฉลามฉันจะเป็นทะเล เธอจะอยากโดนเปให้เธอเซชลาและถ้าอยากมีรักเธอก็ต้องมาทัก อยากเป็นคืนมาซัดเธอที่ริมชายหาดโอ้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 เธออันตราย ฉันจะคอยดูแลไม่เธอต้องอับอายนั่งรอแต่เธออยู่ที่ริมหาดทรายเธอจะอยากได้บ้านฉันก็พร้อมจะจ่ายฉันไม่ดูหรอกนะเธอลงทะเลนะเธอฉันก็โอเคแต่ sayว่า yes ก็แค่เปล่า ฉันไม่ใส่หรอกนะกางกงกางเกงนะเธอฉันพร้อมจะไปแต่ว่าฉันก็ทำเธอออกข่าวโอเคนั่นมันฉลามและฉันก็ลองโอ้ยพ่นมาอีกสามกินเจไม่กินหูฉลามอยากจะขอเรียกแกพี่บอลเป้ได้เปล่า
ฉลามน่ะชอบงับคุณ ส่วนผมน่ะชอบคุณงับแบบว่าผมแค่หลงรักคุณ ไม่เคยเป็นมาก่อน ถูกใจเธอคนนี้นะดู Oh baby only you แค่ได้มอง ก็ทำให้ใจผมละลาย ฉลามน่ะชอบงับคุณ ส่วนผมน่ะชอบคุณงับแบบว่าผมแค่หลงรักคุณ ไม่เคยเป็นมาก่อน ถูกใจเธอคนนี้นะดู Oh baby only you แค่ได้มองก็ทำให้ใจผมละลาย ฉลามน่ะชอบงับคุณ ส่วนผมน่ะชอบคุณงับแบบว่าผมแค่หลงรักคุณ ไม่เคยเป็นมาก่อน ถูกใจเธอคนนี้นะดู Oh baby only you แค่ได้มอง ก็ทำให้ใจผมละลาย ฉลามน่ะชอบงับคุณ ส่วนผมน่ะชอบคุณงับแบบว่าผมแค่หลงรักคุณ ไม่เคยเป็นมาก่อน ถูกใจเธอคนนี้นะดู Oh baby only you แค่ได้มองก็ทำให้ใจผมละลาย ฉลามน่ะชอบงับคุณ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องๆอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ น้องๆชั้นประถมปีที่หนึ่งทับสี่นะคะฉลามชอบงับคุณนะคะ เอฟต่อได้ไหมคะชุดเนี้ย ชอบจังเลยฉลามเนี่ยน่ารักมากร้อนเหรอลูกร้อนใช่ไหมคะโอเคเผลอแป๊บเดียวนะคะเราเดินทางมานะคะสำหรับน้องๆการแสดงประถมศึกษานะคะของเรานะคะผ่านไปละทีนี้เราจะมาเจอประถมศึกษาปีที่หนึ่งทับห้านะคะน่าจะเป็นห้องสุดท้ายของป หนึ่งนะคะตอนนี้นะคะคุณพ่อคุณแม่ของเรานะคะเตรียมพร้อมแล้วใช่ไหมคะอยู่ที่ไหนกันบ้างเอ่ยสำหรับคุณพ่อคุณแม่ของน้องๆป หนึ่งทับห้าขอเสียงหน่อยค่ะ เอ๊ะโบกมือสูงๆก็ได้น้องๆจะได้เห็นอยู่ตรงไหนกันบ้างเอ่ยนี่เลยกองเชียร์เยอะมากๆเลยโอ้อยู่ด้านนู้นเชียร์ทุกปปหนึ่งถึงปหกเลยอยู่ด้านนู้นด้วยนะคะโอเคค่ะตอนนี้ก็เตรียมพร้อมกันอยู่นะคะสำหรับการแสดงในชุดต่อไปต้องบอกว่าแต่ละชุดนะคะอยากจะให้ทุกท่านอยู่ชมจนชุดสุดท้ายจริงๆเมื่อวานเห็นน้องๆมาซ้อมใหญ่แล้ว ประทับใจมากน้องๆเก่งมากๆและต้องชื่นชมคุณครูด้วยนะคะคุณครูผู้ฝึกสอนให้น้องๆนะคะก็คือ คุณครูบอกว่านอกจากตอนที่น้องขึ้นมาแล้วคุณครูก็ใจเต้นคุณครูใจสั่นมากๆเลยลุ้นค่ะว่าการแสดงจะเป็นยังไงบ้างนะคะพอเต้นเสร็จก็โอ้โหสบายใจละนะคะอันนี้ของเราพร้อมอยู่ด้านข้างใช่ไหมคะโอเคตอนนี้ของเราพร้อมหรือยังคะลูก พร้อมนะด้านนั้นพร้อมไหมคะ พร้อมนะคะถ้าหากว่าตอนนี้ทุกท่านพร้อมแล้วนะคะการแสดงนะคะชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทับห้านะคะฝึกซ้อมโดยอาจารย์สถาพรประจเนนะคะอาจารย์สุพนัทมโนชัยและนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูนางสาวชรดีคำสิริรักษ์นะคะและนางสาวอังวราภูชำนิค่ะสำหรับการแสดงชุดนี้นะคะขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงหนุ่มขี้เหงากับสาวรำวงค่ะ สาวรำวงไปแล้วเหรอ สาวรำวงยังไม่ไปเหรอ
วันนี้ที่วัดใกล้บ้านมีงานพวกเราไปเที่ยวกันไหม ไปสิ ไปสิ ได้ยินว่ามีรำวงด้วยนะ น่าสนุกจัง ไปคล้องมาลัยรำวงกัน อันดับแรกเราต้องไปซื้อมาลัยก่อนนะ ซื้อสายไหมด้วยได้ไหม เราอยากกิน ไป พวงมาลัยขายเท่าไหร่ครับ ยี่สิบบาทครับ สุดหล่อ
Hello test Hello test Hello แม่เครื่องไฟขยายเสียงมันยอดเยี่ยมจริงๆเลย ฮัลโหลหนึ่งสองสาม
อายุสิบห้าได้มาเป็นสาวรำวง มาใส่กระโปรงวับวับแวมแวม ไฟสลัวมัวมันคือเดือนแรม อาราอาแรมอยู่บนฟลอร์เต้นรำ เราเกิดมาเป็นคนต้อยต่ำ กระด่างกระดำดังเม็ดดินเม็ดทราย สาวน้อยใจกล้าต้องมาเป็นสาวรำวง นั่งตีคิ้วกองรอบัตรของจากชาย ปากพูดจาขออย่ามากล้ำกลาย นิดเดียวพอได้อย่ามากไปนะพี่จ๋า โปรดมองฉันเป็นแค่เพียงอาหารตา เห็นใจเถิดนะผู้ค้าเต้นรำวง มีผู้เฒ่ากำลังเฝ้ารอ ทั้งแม่และพ่อคอยเฝ้ารอใจบุญหนุนส่ง จึงปล่อยลูกสาวที่รักมาเป็นสาวรำวง จึงปล่อยลูกสาวที่รักมาเป็นสาวรำวง ก็คงเข้าใจแล้วว่ายายสาวใจกล้ากระโดดขึ้นบนเวที กฐินผ้าป่าทั้งงานวัดงานโยม มาแอวมาโฮมมาเต้นฟ้อนรำวง หนุ่มใหญ่หนุ่มน้อยเข้ามาคงนวลอนง สามชารำวงตะบึงหอจนเหงื่อไหล แต่งสีสันชีวิตชีวาคนบ้านไกล ชาวนาชาวไร่ก็สุขใจในงานบุญ ท้องฟ้าสว่างยามรุ่งอรุโน ไทยเราเริ่มต้นใหม่ยามเมื่อฟ้าราตรีเปลี่ยนเวียนไปรับน้ำใจไมตรีร้อยวันพันปีรับไมตรีอยู่เสมอจากคืนนี้คงต้องมีวันพบเจอเพราะใครที่มาคราวโบกมืออำลา
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องๆป หนึ่งทับห้าค่ะ ไหนขอมือหนุ่มขี้เหงาหน่อยหนุ่มขี้เหงาอยู่ไหนคะ อยู่ไหนอยู่ด้านนี้เหรอสาวลำวงไปแล้วนะคะโอเค จะบอกว่าข้างๆเราเห็นเหมือนมีเจ้าหญิงเขาเต้นเป็นสาวลำวงอยู่ข้างๆด้วย เต้นเก่งมากๆเลยนะคะ มางานนี้นี่คือสนุกสนานไปกับน้องๆเลยนะคะสำหรับการแสดงต่อเนื่องเลยนะคะป หนึ่งจบไปค่ะมาต่อกันที่นะคะน้องๆนะคะชั้นประถมศึกษาปีที่สองค่ะปีที่สองทับหนึ่ง อี เอส ซี ขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆหน่อยค่ะนี่ ขึ้นมาตั้งแถวกันแล้วนะคะในระหว่างที่น้องๆตั้งแถวค่ะเช่นเคยค่ะผู้ปกครองต้องตั้งกล้องแล้วล่ะค่ะตอนนี้นะคะ <laughs> นี่